ไม่เกี่ยวกับปีชงไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับปีหมูปีหมาปีมังกรเลยถ้าขายได้แสนชิ้นล้านชิ้นอะมึงรวยอยู่ดีเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ทุกคนได้มีธุรกิจปกติการจะเริ่มธุรกิจเนี่ยเราจะต้องมีเงินไปลงทุนไปทำถูกป่ะแต่อันเนี้ยเหมือนคุณน่ะ ก้าวเร็วกว่าคนอื่นน่ะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะทำธุรกิจอ่ะกูหาเงินไหนลงทุนวะกูจะไปซื้อของไหนวะกูจะผลิตผลิตผลิตสินค้าที่ไหนวะ แล้วใครจะสอนกูวะ แล้วกูจะสร้างทีมขายยังไงคือถ้าจะเริ่มเองคือแม่งเริ่มนับหนึ่งอ่ะถูกป่ะ แต่คุณทำ droprich อ่ะ คุณแม่งนำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะมีสินค้าพร้อมมีระบบพร้อมมีคนคอยบอกมีคนคอยสอนมีตัวอย่างคุณแม่งก้าวไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะคุณออกแรงอีกนิดหน่อยยัดแม่แม่งก็ร้อยแล้วอ่ะมันเร็วกว่าคนอื่นนะ เฮ้ยกูจะเริ่มกูไม่ต้องลงทุนสินค้า แผนการตลาดกูก็ไม่ต้องมีแล้วคนทำก่อนอันนี้ก็มีแล้วนะคนสอนก็มีระบบก็มีโอ้โห นี่กูเริ่ม เร็วกว่าคนอื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ควรดีใจนะเว้ย